มาดูกันค่ะว่าเด็กบัญชี อีเทค ระดับปวส 1 ที่จบจากม.6 มา เราเรียนอะไรกันบ้าง ตามมาเลย
หลายคนสงสัยว่าถ้าจบม.6 มาแล้ว มาศึกษาต่อในระดับชั้นปวส 1 สาขาการบัญชี นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในเทอมแรก แผนกการบัญชีจะสอนให้รู้ถึงพื้นฐานของวงจรการบัญชี ตั้งแต่การเริ่มวิเคราะห์รายการค้า การบันทึกรายการในสมุดรายวันขั้นต้น การจัดประเภทข้อมูล และนำข้อมูลเหล่านั้นเข้าสู่การจัดทำรายงานทางการเงินที่ถูกต้องตามประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตลอดจนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีในธุรกิจซื้อขายสินค้า ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม การนำส่งรายงานภาษีซื้อภาษีขายที่เกิดขึ้นในวงจรธุรกิจซื้อขายสินค้า นอกเหนือจากนี้ยังได้เรียนรู้ถึงการทำบัญชีในกิจการอุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับธุรกิจในเขตภาคตะวันออก ได้ปฏิบัติงานบัญชีเกี่ยวกับภาษีอากรตามประมวลรัษฎากร การคำนวณและบันทึกบัญชีเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีหัก ณ ที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะ และอากร รวมทั้งได้เรียนรู้ในส่วนของระบบบัญชี การจัดทำแบบฟอร์ม การบันทึกรายการค้า การทำรายงานเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง รวดเร็ว ทันเวลา โดยนำหลักการควบคุมภายในและการตรวจสอบซึ่งกันและกันเข้ามาใช้ในระบบบัญชีนั้นด้วย อีกทั้งยังได้เรียนรู้และใช้งานจริงเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เพื่อปฏิบัติงานด้านบัญชีสำหรับธุรกิจซื้อขายและธุรกิจการบริการ เช่น ใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป Express โปรแกรม Peak เพียงเท่านี้ นักศึกษาที่จบม.6 ก็จะสามารถเรียนในสาขาการบัญชีในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ ขอบคุณค่ะ